ผมรู้นะว่าคุณไม่ได้ทันหรอก แต่คุณอยากมีบท ถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัย การเช็ดบอลน่ะใช้ได้กี่ครั้งผมว่ามันไม่ไม่จำเป็นต้องฐานผลนะมันอยู่ที่คนทัน คนทันน่ะจะต้องรู้ตัวดีที่สุดว่าตัวเองคอรสอนหรือยัง เพราะการเช็ดบอลเนี่ย ถ้าถามมานะว่าทุกอย่างที่ผมเคยทำไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเฟกแล้ว เพราะผมจำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค แต่ถ้าฐานมาโอเค อย่างเงี้ยพอพิกัดได้ว่า การเช็ดบอลนะครับเป็นการที่จะต้องหมูดปาด เมื่อหมูดปาดเสร็จปุ๊บมันก็จะเจอแผ่วร้าว นึกออกไหมครับมาดิคุช มันจะแฟบ แฟบมันแผ่ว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 ก็หมูดปาปาดไล่ออกหมูดปาดแผ่วแผ่วต้องเจอร้าว ร้าวเสร็จปุ๊บเขาเรียกว่ารีดมันให้ถึงรานให้ได้ พอรานได้เสร็จแล้วมันจะตึง ตึงแล้วเสร็จปุ๊บใส่รอเรือเข้าไปมันจะตรึง นึกออกไหมครับมาดิคุช พอตรึงเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละอีจุดเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วว่าจะต้องไปสมิธดัชก่อนหรือว่าคัดความแล้วก็ยุชกัตแล้วก็ไปไฮสปีด มันก็จะประมาณนี้ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์ต้องมาต้องทำตัวและทันโอ้เราประดิษฐ์จะได้นั่งอยู่ที่มาดิคุช